ภาวนาเป็นชื่อแห่งความเพียรที่นักปฏิบัติในพระพุทธศาสนาได้ถือเป็นข้อปฏิบัติชอบอย่างดียิ่ง ไม่มีข้อปฏิบัติอื่นดียิ่งขึ้นไปกว่า ที่มาแห่งภาวนา ภาวนานี้มีมาในสัมมัปปธานสี่ประการคือ หนึ่ง ปหานปธานเพียรสละบาปอกุศล ให้ขาดจากสันดาน สอง สังวรปธานเพียรสำรวมระวังรักษาไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดาน สาม ภาวนาปธานเพียรภาวนาให้บุญกุศลเกิดขึ้นในสันดาน สาม อนุรักขณาปธาน เพียรรักษาบุญกุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อมสูญอันตรธาน ข้อที่สามแห่งสัมมัปปธานความว่าภาวนาปธาน เพียรบำเพ็ญบุญกุศลให้เกิดขึ้นในสันดาน นี้เป็นข้อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ในพระพุทธศาสนาอย่างดียิ่ง ไม่มีข้อปฏิบัติอื่นดียิ่งขึ้นไปกว่า พุทธบริษัททั้งสี่ จะเว้นเสียไม่ได้ จำเป็นต้องบำเพ็ญภาวนาประทานทุกคนตลอดไป จึงเป็นไปเพื่อ การพ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารสำเร็จพระอมตะมหานครนฤพานหรือสำเร็จมรรคผลธรรมวิเศษ บรรลุจตุสัมภิทาญาณแตกฉานในห้องพระไตรปิฎก ด้วยการบำเพ็ญภาวนาประทานนี้ทั้งนั้น ถ้าไม่ได้บำเพ็ญภาวนาประทานนี้แล้ว ก็ไม่เป็นไปเพื่อพ้นจากทุกข์ในวัฏสงสาร คือไม่สำเร็จพระนิพพานเลยเป็นอันขาด อันหนึ่งภาวนาประทานนี้ย่อมเป็นยอดแห่งข้อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งปวง คือพุทธบริษัททั้งสี่ เมื่อมีการบำเพ็ญทานและรักษาศีลให้บริสุทธิ์ดีแล้ว จำเป็นต้องมีการภาวนา การบำเพ็ญภาวนาหรือเหล่าพระภิกษุและสามเณรบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาแล้ว ต้องบำเพ็ญสัมมัปปธานทั้งสี่ประการ มีภาวนาประทานเป็นยอด คือบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท คำว่าภาวนาแปลว่าทำให้เกิดให้มีขึ้น คือทำกายวาจาใจให้เป็นศีลสมาธิปัญญา หรือทำขันธสันดานของตนที่เป็นปุถุชน ให้เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา หรือมิฉะนั้นก็กระทำขันธสันดานของตน ที่เป็นพระโพธิสัตว์ให้ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลก นับว่ากระทำให้เป็นไป ในพระธรรมวินัย แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ทีเดียว ประเภทแห่งการภาวนา พระอนุรุทธาจารย์เจ้าแยกประเภทภาวนา ตามลำดับชั้นไว้เป็นสองประการ หนึ่ง สมถภาวนา ทำใจให้มีสติสัมปชัญญะสงบจากกามารมณ์ ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนา สอง วิปัสสนาภาวนา ทำให้มีที่สติสัมปชัญญะและมีสมาธิบริบูรณ์แล้ว ให้เกิดมีปัญญาในเบื้องต้นนี้ จะกล่าวสมถภาวนาก่อน จึงจะกล่าววิปัสสนาภาวนาโดยลำดับเมื่อภายหลัง ประเภทสมถภาวนา ในพระคัมภีร์อภิธรรมมัตตสังคหะ พระอนุรุทธาจารย์เจ้าแยกประเภทแห่งสมถภาวนาไว้ สามประการคือหนึ่ง บริกรรมภาวนา เวลานั่งสมาธิภาวนาใช้บริกรรมบทใดบทหนึ่ง สอง อุปจารภาวนา ตั้งจิตมั่นเป็นอุปจารสมาธิ สาม อัปปนาอัปปนาภาวนา จิตตั้งมั่นเป็นอัปปนาสมาธิ สมถภาวนาวิธี บทเนื้อความย่อ ในเรื่องสมถภาวนาวิธี มีวิธีปฏิบัติละเอียดมาก แต่ในบทเนื้อความย่อนี้จะกล่าวเฉพาะใจความย่อๆ พอให้ทราบล่วงหน้าไว้ว่า สมถะคืออะไร พระสมถกรรมฐานทั้งสี่สิบประการ คืออุบายวิธีให้จิตเป็นสมาธิ เมื่อกล่าวถึงเรื่องที่จิตเป็นสมาธิ ดำเนินถูกในหนทางอริยมรรคอริยผลแล้ว ก็เป็นอันถูกต้องแล้วครับในพระสมถกรรมฐานทั้งสี่สิบประการ อีกประการหนึ่ง พระสมถกรรมฐานทั้งสี่สิบประการเหล่านี้ มีอาจารย์บางจำพวกสอนคณะสานุศิษย์ของตน ให้ขึ้นพระสมถกรรมฐานทั้งสี่สิบประการเป็นห้องๆไป ครบทั้งสี่สิบประการเป็นสี่สิบห้อง กระทำให้คณะสานุศิษย์เข้าใจผิด และถือผิดเป็นถูก คือถือเอาว่า พระกรรมฐานทั้งสี่สิบห้องใครขึ้นห้องไหนก็ได้แต่ห้องนั้น ไม่ได้ครบทั้งสี่สิบห้อง ถ้าต้องการให้ครบทั้งสี่สิบห้อง ต้องขึ้นไปทีละห้องทีละห้อง จนครบทั้งสี่สิบห้อง จึงจะได้พระกรรมฐานทั้งสี่สิบประเภทดังนี้ เป็นการสอนผิดและเข้าใจผิดถือผิดเป็นถูก จากพระบรมศาสดาจารย์เป็นอย่างยิ่ง ความจริงพระธรรมวินัยทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เป็นพระแท่งเดียวกัน สมเด็จพระสัพพัญญูบรมครูเจ้า พระองค์ทรงเป็นวิภัชวาที คือพระองค์ทรงจำแนกขันธ์ห้าคือกายกับใจ ในตัวของมนุษย์คนเดียวเท่านั้น เป็นทั้งพระธรรมทั้งพระวินัยครบจำนวน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์รวมกันเข้า ก็เป็นธรรมแท่งเดียวกัน เมื่อพระธรรมวินัยเป็นธรรมแท่งเดียวกันอยู่แล้ว อาจารย์บางจำพวกมาสอนให้แตกออกไปเป็นห้องๆไม่สอนให้รวมเป็นแท่งเดียวกันก็ชื่อว่าสอนผิดจากพระบรมศาสดาจารย์เป็นอย่างยิ่ง อีกประการที่สองนักปฏิบัติใหม่ทั้งหลาย ยังไม่รู้ชั้นภูมิแห่งจิต ตัดสินไม่ได้ว่าสมถกรรมฐานเพียงแค่ไหน เมื่อไรจะถึงวิปัสสนากรรมฐานสักที ครั้นได้นั่งสมาธิ บังเกิดมีความรู้นิดๆหน่อยๆก็เข้าใจว่าตนได้วิปัสสนาญาณเสียแล้ว ก็เป็นผู้หลงติดอยู่ในสมถกรรมฐานตลอดไป เนื่องโดยเหตุนี้จึงจำเป็นต้องกล่าวเนื้อความย่อของสมถะไว้ดังต่อไปนี้ สมเด็จพระสัพพัญญูบรมครูเจ้าเมื่อพระองค์ทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลกแล้ว พระองค์ย่อมทรงรู้แจ้งว่า เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ล้วนเป็นผู้หลงข้องอยู่ในวัฏสงสาร ไม่เห็นหนทางพระนิพพาน จึงเอาตนให้พ้นจากทุกข์ไม่ได้ เมื่อพระองค์ทรงพระมหากรุณาโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์ภายในวัฏสงสาร จึงจำเป็นต้องตะล่อมเอาน้ำใจของเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ให้สงบจากเรื่องข้องรวมเข้าสู่วิถีหนทางพระนิพพาน ซึ่งเป็นหนทางเอกในโลก ไม่มีหนทางอื่นยิ่งขึ้นไปกว่า และเป็นทางอันเกษมจากโยคะทั้งปวง วิธีที่พระองค์ทรงตะล่อมเอาจิตให้สงบจากเครื่องข้องรวมเข้าสู่วิถีหนทางพระนิพพานนี้ และเป็นวิธีที่สำคัญ จึงจำเป็นต้อง ทรงพระมหากรุณาตรัสเทศนาสั่งสอนให้เจริญพระสมถกรรมฐานสี่สิบประการบทใดบทหนึ่งเฉพาะเป็นที่สบายแก่จริต หรือนิสัยของตนเท่านั้น ไม่ใช่ได้ขึ้นเป็นห้องๆไปจนครบสี่สิบห้อง เมื่อได้สมถกรรมฐานเป็นที่สบายแก่จริตของตนแล้ว พระองค์ทรงพระมหากรุณา ตรัสเทศนาโปรดให้นั่งสมาธิภาวนาทีเดียว วิธีสมาธิภาวนามีแจ้งอยู่ในบทนั่งสมาธิข้างหน้า ข้อที่นักปฏิบัติใหม่ทั้งหลายจะพึงวินิจฉัยว่า สมถกรรมฐานเพียงแค่ไหนเมื่อไร จะถึงวิปัสสนากรรมฐานสักที ข้อนี้ให้พึงวินิจฉัย ในวิธีนั่งสมาธิภาวนาซึ่งจะกล่าวต่อไปในบทนั่งสมาธิข้างหน้า บทธรรมมีอุปการะมาก นักปฏิบัติทั้งหลายในพระพุทธศาสนานี้ พึงเป็นผู้มีศีลเป็นที่รัก มีวัตตปฏิบัติพร้อมบริบูรณ์และมีธรรม ซึ่งมีอุปการะมากเป็นที่เจริญอยู่ จึงเป็นผู้เจริญรุ่งเรือง ธรรมะมีอุปการะมากมีหลายประการ แต่จะกล่าวในที่นี้เฉพาะสามประการคือ หนึ่ง อุปมาโทอมตังปะทัง พึงเป็นผู้ไม่ประมาท ซึ่งเป็นบทธรรมอันไม่ตาย สอง สติมาปริมุขสติ พึงเป็นผู้มีสติเฉพาะหน้าเสมอ สาม สัมปชาโน พึงเป็นผู้มีสัมปชัญญะรู้จิตเสมอ ธรรมะสามประการเหล่านี้ เป็นธรรมะมีอุปการะมาก นักปฏิบัติย่อมเจริญอยู่เป็นนิจ